มันบดนะคะ อันนี้ต้มไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะบดบดบดมัน เอ่อ ใช้มันเทศสีส้มเนี่ยนะคะ ทำ นี่ก็จะใช้เนยไปอีกนิดนึง เดี๋ยวเขา นี่ก่อนนะคะ ประมาณนี้ โรยใส่นะคะ อืม เราบดขยี้ให้แบบมันเข้ากันดีแล้วนะคะ กับเนย ก็หยิบเกลือใส่นิดนึง อ่ะ พอละค่ะ มันจะเค็มไป ก็ปั้นลูกขนาดนี้นะคะ นี่แหละค่ะ ก็ลงไปย่างพลิกไปพลิกมานะคะ ปั้นหลายๆลูกใส่เต็มเลยนะคะ เนี่ยค่ะ มันก็จะได้เป็นลูกก้อนๆแบบนี้นะคะคุณผู้ชม แล้วก็พลิกไปพลิกมาจะพลิกเป็นรูปยังไงก็ได้นะคะ อ่า ค่อยๆกลิ้งมันให้มันสุกทั่วๆนะคะ โอ้ย ฝั่งนี้เริ่มไหม้แล้วค่ะ ว้าว มีความสวย แต่มันไม่ติดกระทะหรอกนะคะ มีกระทะใบเดียวก็อร่อยได้แล้วค่ะคุณผู้ชม นี่ชวนกันกับลูกปั้นกันนะคะ หอมหอมมันหอมเนยอะค่ะ เราใส่เนยไปนิดนึงเนาะ หอมมาก แล้วมันจะได้ความหวานจากมันของมันนะคะ เนี่ยตัวมันนะมันจะหวานเอง อืม หอมมาที่นี่เลย ตอนนี้น้องก็เริ่มสุกแล้วนะคะ ตักใส่จานเลยนะคะ ไปค่ะ เสิร์ฟกันค่ะ เด็กชายไส้อั่วต้องชอบแน่เลย กินกับกาแฟ อาหารว่าง ทานเล่น รองท้องได้นะคะ นี่แหละ หอมๆเลยค่ะ มันหอมเนยค่ะคุณผู้ชม ไปลองทำทานเล่นกันนะคะ เคล็ดลับนะคะ อย่าเปิดไฟแรงนะคะ เปิดไฟอ่อน ปิ้ง ค่อยๆปิ้งไปนะคะ เริ่มเก็บแล้วค่ะ อืม น่ามันมากๆเลย ชิ้นนี้ หอม หอมเนยอ่ะ
หอมครับ อืม รสชาติของมันมันจะหวานๆแล้วก็เค็มๆหน่อยหอมเนยนะครับ อร่อยขนาดเลย อืมอืม อร่อย อืม อร่อย เนี่ยอร่อย โอ้โห เป็นอีกนะ อืม ไม่อยากเอานะ เนี่ยอืมอร่อยมาก อืม ต่อไป คำสุดท้าย เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบายฮะ